ใครที่ดูผลงานของถานเจี้ยนซื่อและชอบมากๆ อย่าพลาดซีรีส์เรื่องปาฏิหาริย์หัวใจกำไลสื่อรัก
Wanna rock with Jenny, keep your hair down, nails done like Jenny.
เรื่องนี้ประกบคู่กับหลี่หลานตี ซึ่งเรื่องราวมันสนุกและตลกโบ๊ะบะมาก นางเอกเป็นคนที่ไม่ค่อยเอาอ่าวเท่าไหร่แล้วก็ชอบพระเอกมาตั้งแต่ตอนเด็กๆสมัยเรียนเว้ย แต่ว่าสำหรับพระเอกแล้วว่าอีนางเอกคือฝันร้ายของตัวเองนึกออกปะนี่หมายถึงช่วง อี พี แรกๆนะ และนางเอกอะดันไปเจอกับแม่ค้าขายดอกไม้ และแม่ค้าก็ให้กำไลมาอันนึง ซึ่งมันคือกำไลฟิลเตอร์ กำไลฟิลเตอร์คือแปลว่านางเอกสามารถที่จะเปลี่ยนร่างแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ ไม่ใช่แค่คนด้วยนะ จะเป็นคนสวย จะเป็นคนแก่ จะเป็นเด็ก จะเป็นสัตว์ จะเป็นอะไรก็ได้ และนางเอกก็ต้องเข้าไปพัวพันอยู่ในชีวิตของพระเอกครั้งในวัยทำงาน แกแล้วมันตลกมาก มันจะมีโมเมนต์ต่างๆที่ทำให้เราได้เห็นว่าแบบฐานเจี้ยนซื่อเขาสามารถทำอะไรได้แบบ ได้แบบขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย ลองไปดูค่ะใน วี ที วี นะ ปาฏิหาริย์หัวใจกำไลสื่อรัก ใครดูแล้วชอบตรงไหนเบ้นบอกไว้หน่อยค่ะ